แบบยังสิพาแม่เฒ่าไปส่งเครื่อง
อ๋อ บ่วงข้อยกินโหดเลย
ได้ไลน์หรือยัง
ได้ละ
ทักไปหรือยัง กินคำใหญ่เลยเด้อ
แต่กับสาวอีกคนหนึ่ง แต่เขาเปลี่ยนไป
แม่น
เขาไม่จริงใจกับอ้าย อ้ายก็อ้ายก็เลยเปิดโอกาสให้กับตัวเองให้เจอคนอื่น ไม่ใช่ว่าอ้ายเจ้าชู้นะ อ้ายต้องการเจอคนจริงใจ
เจ้า
มันก็แม่นอยู่แหล้วเนาะ แบบความหมาย
เขินบ่ เขินบ่ผู้สาวอ่ะ
เขินกล้องหรือเขินกล้อง
หืม
เขินเจ้า
เขินกล้องหรือว่าเขินอ้ายเพิ่น
อืม
เขินทั้งกล้องเขินทั้ง
<laughs> ก็เป็นครั้งแรกแม่นบ่น้องหล้า
แม่น
ก็รู้สึกเขินๆ
ครั้งแรกที่ได้เจอ แต่ว่าครั้งที่สองที่ได้ออกกล้อง
ปกติแบบ บ่เคยลมไผผ่านกล้อง
รับได้ไหมแบบเนี้ย
ถามว่ารับได้ ต้องเบิ่งที่นิสัยก่อน
โอเคได้
เอาจั่งซี้แบบรูปร่างหน้าตานี่คือโอเค ยังแต่นิสัยมันบ่นี่
แม่น
คือว่าหั้นแหละเนาะ อิหยังก็ขึ้นอยู่กับนิสัยนั่นแหละ
อืม นิสัยเข้ากันได้ก็ลมกันเนาะ
มีเวลาคุยได้ตอนไหนบ้าง
ตอนเลิกงานอิหยังก็ได้
เลิกงานเลิกงานกี่โมง
ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้า
อ๋อ
เฮ็ดเวียกก็แต่เช้า
อืม
เพราะว่าไปแต่เช้าประมาณ
หยุด หยุดวันอาทิตย์
แม่น
เอาเจะเฮ็ดงานยังอะนะ
นิคอน
อ๋อ มาสาวนิคอนคืองามกว่าคนแท้
จากประสบการณ์ไปถ่ายคลิปมา
อืม
<laughs>
จริงครับพี่ สาวนิคอนนี่สวยทุกคนนะ
อืม ขาวทุกคนเดะ เนาะ พี่ก็ได้สาวนิคอนแล้ว มีคนได้สาวนิคอน
ตื่นแล้ว อ่า จัดนั่นจัดนี่แล้ว <laughs>
เปิดประสบการณ์ในตัวเองใช่ไหมพี่
ใช่เปิดประสบการณ์ เราไม่ปิดกั้นตัวเองไง
ระวัง ระวังนะพี่ก็ระวังไว้กันแล้วกัน <laughs> ระวังเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยนะ <laughs> เผื่อเผื่อไว้หน่อยนะ
ก็ได้
อือ
ดูดูกันไป
ครับ พอน้องเขาคนนี้เพราะว่ายิ่งสวยเข้าไปอีกอ่ะ
อยาก
เอาตรงเอาตรงๆนะพี่เนาะหนูจะขอถาม สาวคนนี้กับสาวโมเมใครสวย
สวยคนละแบบ
งั้นเดี๋ยว มันคนละแบบกัน
ใช่ไหม
อืม สวยคนละแบบ
คนนั้นล่ะแบบไหน สวยแบบไหน
นั่นเขาแบบคมไง
ใช่ใช่
อันนี้แบบ
เขาคม
แบบน่ารัก
อันนี้แบบหมวย ๆ น่ารัก
และ
แม่นแม่น
และแบบที่พี่ชอบแบบไหน
แบบไหนก็ได้
แบบไหนก็ได้ใช่ไหม
อืม ขอให้จริงใจ เพราะเรา
อืม
ชั่วโมงนี้ เราอายุเยอะแล้วไง
โดย
เราต้องการคนจริงใจ และขอให้ แบบยอมรับเราได้ แค่นั้นแหละ
ต้องการแค่นี้
ใช่
นั่นมากเนาะอาหารนี่กันเนาะ
หมอสลับหิวน้องหลายกินข้าวเที่ยงแล้ว
อ่ายัง
ยังทันกินข้าวเที่ยง
แม่น
อืม พอดีเลยเนาะ
พอดีเลย
พอดีกินข้าว
ปกติมากินข้าวอยู่นี่เรื่อยบ่
ก็โดนๆมาเทื่อ
โดนมาเทื่อเพราะว่าสุดจะโดนที่สุดแต่วันอาทิตย์แม่นบ่
ในรอบหลายเดือนสิมานี่
จะเอาเมื่ออยู่ไทยนำบ่นี่เนาะ
ไปได้บ่
ก็ต้องเบิ่งก่อนแหละ
เออ ต้องเบิ่งก่อน
คันสมมุติว่าเบิ่งแบบผ่านเบิดเดะซั้นน้องหล้า
<coughs>
ไปได้บ่
ถ้าผ่านบ่ก็ไปได้ ไปหลิ้นไปหยังได้ไปอยู่ บ่แน่ใจคือกัน
ก็ไป ๆ มา ๆ ได้
ขาวเนาะน้องเขาขาวนะขาวสวยเป็นแบบอาหมวยเลย
ใช่
อืมน่ารักครั้งแรกที่เจอก็น่ารักถามหนูว่าพี่จะจีบหนูเหรอไม่ใช่หนูไม่ชอบผู้หญิง
เดี๋ยว
<laughs> ตรงนี้ก็ว่าอันนี้ก็ตอบตรงเลยนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาแฟนนะเดี๋ยวจะหาแฟนให้อืมแล้วก็มาอันนี้วันอ่าเมื่อนั้นที่ว่าเอื้อยเห็นเจ้าเนาะอืมเอื้อยบอกว่าสิหาผู้บ่าวให้นี่เอามาให้แล้วนี่
พามาถึงที่
แม่นมาให้ถึงที่เลย
ถึงที่เลยเนาะ โอ้ อาหารมาแล้ว
อืมทุกคน
โอ้
เนาะ
ตึ
อาหารรอมาแล้วทุกคน
ร้านนี้ก็มีแต่ผู้สาวได้เสิร์ฟให้
ผู้กินผู้กินก็มีแต่ผู้ชาย
บ่ทันให้กินได้ เอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยว
<chuckles>
ไปไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
นะ
อ้าย
โอเคโอเค
เฮ้ยขี้ฝุ่นปลิวเต็มจานเลย
อืม
อ่าทางอ่าสาวเหมยเองก็สิได้ขอตัวจบคลิปเนาะ
ไปทางใดน้องหล้า
เพราะว่า
ไกลทางใดเนาะ
ไปทางไหนก็ได้
จะได้กินข้าวก่อน
ไปรถย่างไปรถ มันสิมาทางนี้แบบสามสี่คนบ่
<laughs> เฮงไปยากเด้
บางคนก็อยากเห็นเด้บาดย่างผู้สาวผู้สาวเนาะ
หายาก
เบิ่งหุ่น เอาห้องน้ำอยู่พี่ใด
ฮะไป
พี่
ไปห้องน้ำกันนะกัน
อ้าว
บ่เขาสิมา
สงสัยน้องเพิ่นอาย
เป็นจั่งใด เป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคอยู่
ตรงตรงสเปกไหมคิดว่า
อย่าบอกนะอันออกจากนี่เพิ่นเมือเลย <laughs> ออกจากนี่เพิ่นเมือเลยโย่บ่ได้แล้วเนาะ
โอเคอยู่ <chuckles>
เขาสวยไหมพี่
น่ารักอยู่
น่ารักใช่ไหม
แต่ปัญหาว่าจะจะทำยังไงให้แบบมัดใจน้องเขาได้เนาะ
กี่คน
ก็ค่อย ๆคุยกันไป
ลง ใช่ เราก็ใช้เวลาต่างคนต่างดูใจกันก่อน
ใช่ ใช่
ถ้าไม่ถูกใจเราก็หาคนใหม่อย่างนี้
ใช่
ทุกคนอาหาร
อีหยังอะนะคะสาระน้อย
<chuckles>
จ้ะ
ยำตอนยำเนื้อ
<chuckles> วิวเนาะป้าเถอะ
หอยนางรม
หนาว หนาวสิละ
คนนี้เขาชื่ออะไรนะพี่
ชื่อยูยี่
ยูยี่
น้องยูยี่
โอ้
ก็น่ารักแบบหมวย
ต่อไป
ๆ
ใช่ชมชื่อเขาเลย
กลับไม่ลาละ
ยูยี่ยูยุ่ง
ส่วนสาวโมเมเขาคม
ใช่
คมเข้ม
แต่นี่หวานหวาน
ใช่ คนละแบบ
ใช่เอาอะไร
แต่ก็สวยทั้งคู่ใช่ไหม
ก็น่ารักคนละแบบไง คนละ คนละแบบ เราก็ไม่ปิดกั้นตัวเอง
ครับ
<chuckles>
ในเมื่อ ฝั่งนู้นเขามีคนเลือกเยอะ เราก็ เราก็ไม่ปิดกั้นตัวเองไง เราก็เปิดโอกาสให้ตัวเองบ้าง
ใช่
ใช่ใช่
เผื่อจะเจอคนที่ใช่ ที่จริงใจ
ผมว่าน่าจะเจอแล้วล่ะ น่าจะเจอแล้วคนที่ใช่ เนาะ
ยังไม่แน่
สำหรับใจพี่ไง
ยังไม่แน่
แบบนี้นาฬิกาต้องเปลี่ยนรูปหรือเปล่า
<chuckles> นาฬิกาเปลี่ยน
ก็ต้องลบ ลบรูปเก่าออก <chuckles>
<laughs>
ต้องแบบนี้ต้องถ่ายรูปคู่
หนีเลยวะ
ยัง ยังไม่กล้าถ่ายกลัวเป็นอาถรรพ์
โอ
อ๋อใช่เนาะ
้
ที่ถ่ายก็ที่นี่เนาะ
ใช่ กลัวเป็นอาถรรพ์
<laughs> พี่พูดถูกใช่ใช่ใช่
กลัวเป็นอาถรรพ์
ใช่พี่พูดถูกอืมเออทางมากันเนาะแม่น
แม่น
<chuckles> <unintelligible>
นะ ถ่ายรูปคู่
โอ้ย
กลัว
ก็
แม่น
มันซ้ำรอย
มาหา
ใช่ใช่
<chuckles>
ก็มาหาวันแรกเหมือนกันเนาะ
เออกลัวมากลัวซ้ำรอยเดิม
หาวันแรกมาถ่ายรูป
อืมใช่ใช่ใช่หนูก็เพิ่งคิดได้นะเนี่ยคิดออกเพิ่งคิดออกว่าเพิ่งเคยมา
ต้องดูกันไปให้แน่ใจ โอเค แล้วค่อยมาอีกครั้ง
เวลาคือคำตอบเนาะ
ใช่
นี่นะ แบบยังสิพาแม่เฒ่าไปส่งเครื่อง
โอ้บ่วงข่อยกินโหดเลย
ได้ไลน์หรือยัง
ได้แล้ว
ทักไปหรือยัง กินคำใหญ่เลยเด้อ
ถ่ายเอาถ่ายเอา
นี่นะ
แล้วแต่แม่เฒ่าเอิ้นเอา
แม่ แม่เฒ่าสิเอิ้นเอาตัวใดแหละ ลูกสาวงามหลานสาวงามเด้ซะ
ต้องต้องไปถาม
หลานสาวงามกะ เออ
พร้อมนะ
ดูอีกสิ
อืม อ้ายเด้
ค่าดองห้าสิบล้าน
อ้ายคิดว่าสู้อะไรตอนใดสิอะกับผู้สาวงามแบบนี้
จะได้อยู่ ห้าสิบล้าน
อา
ได้อยู่เนาะ
เออ
ร้อยล้าน
<coughs>
เพื่อเกย์ เอ้า
ทางนี้ก็โพสต์แล้ว
ร้อยล้านก็จะสู้เหรอพี่
สู้ไหมร้อยล้านร้อยล้านกีบ
ก็จริงใจอะ โอเค
เนาะ
ไหนๆก็ดี
ถ้าสู้สู้แล้วไปอยู่กับเราเนาะ
ได้
ใช่
อา สู้ผมก็เห็นดีนะ
เออ
อืม
ไปไปมาได้เนาะ
ได้ ไป ๆ มา ๆ
อืม ร้อยล้านก็สิแต่งกันแน่ว่าไปอยู่กับเรา
ท่องเที่ยวมา
ก็คิดอยากไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่เดะล่ะ
อืม โอเค
แต่มันบ่มีเงิน
อืม
ตั้งเป้าไว้อยู่เนาะ
บ่เคยไปไทยจักเทื่อบ่เจ้าน่ะ
เคยไปอยู่
อ๋อไป
มุกดาหารไปนี่แหละ
ไปฮอดแต่มุกดาหารนี้ อ๋อ นึกว่าเคยไปฮอดกรุงเทพแล้วบ่เคยบ่ อืม
ถ้าไปแล้วจะติดใจ <chuckles> ติด
ใช่ ติดใจติดหนุ่มกทมด้วย
ติดใจ
<laughs>
คนเขาไปเที่ยวกรุงเทพ
อา
แล้วไม่อยากกลับกันเยอะแยะสาวลาวอะ
ครับ เขาลงไฟแสงสีหรือเปล่าพี่
ที่ไปเที่ยว
ลงแสงนีออนหรือเปล่า หือ
พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ไป
ครับ
เมืองไทยอะ โอ้โฮ ไม่อยากกลับกันเลย <chuckles> ที่ไปกัน
อืม
เอานะตอนเนี้ย <chuckles>
พูดใหม่พี่ว่าอะไรนะ เมื่อกี้น่ะ จะได้เป็นพยานด้วยกันไง
พยานรัก
เดือนหน้า
เดือนหน้าพี่จะ
จะส่งเงินมาให้เขาทำพาสปอร์ต เออ จะได้ไปเที่ยวเมืองไทย
อ๋อ ครับๆ
เออ
เขายังไม่มีพาสปอร์ต
ใช่ๆ
อ๋อ
จะให้เขาท
พี่ก็เลยอาสาจะทำให้
ใช่
อ๋อ ถ้าน้องอยากจะไปเนาะ
ใช่
โอ
ขอบคุ้ณพี่นะคะ <chuckles>
เออ ๆดีใจนำเด้อสาวยูยี
อืม
เนาะสิได้ไปเห็นทะเลแล้วเจ้า
โดย
เออ
โดย ไป ไปนำกันเบิดนี่แหละ
<laughs> เออ บ่เป็นหยังข้อยเคยเห็นแล้วทะเลน่ะ อืม เคยไปมาแล้ว
ได้เขาหลงเลย
อืม โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น อ้ายเพิ่นเสนอให้เนาะ คันว่าน้องเพิ่นอยากไปเที่ยวไทยเนาะ อืม